ดูสาวน้อย ดูสาวน้อยเขาไปนอนดูพี่วากินหญ้านะคะ ดู <laughs> โอ้ ดู ดูไปนอนดูพี่ชายกินหญ้าดูค่ะ ดูอ่ะแม่อยู่นี่ ไปนอนดูพี่ชายกินหญ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ มาแล้ว โอ้ยหนูไปนอนดูพี่กินหญ้านะ โอ้ไปนอนดูพี่ชายกินหญ้านะโอ้ทำไมมอมแมมแท้ อู้ ทำไมหน้าตามอมแมมจังเลย โอ้ <laughs> นี่ มาเล่นน้ำตรงนี้นี่เอง เวลาร้อนหนูก็มาเล่นน้ำตรงนี้ เออ โอ้เล่นเสร็จก็ไปหาพี่ใช่ไหม เออ นอนก่อนค่ะ ตีลังกา หงายละ หงายท้อง หงายท้องเออ หงายท้องแล้ว หงายท้องปังงางแล้วเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหนูหน่อยค่ะแม่ช่วยหนูหน่อยค่ะลุกไม่ได้แม่ดันหัวหนูหน่อย <laughs> อุ๊ยเอาเอาลุกไม่ได้แล้วเอา หัวเอาอึบ เอาอึบ เอ้ยก็ทางนู้นมันต่ำกว่านะลูก เย็นสบาย เล่นน้ำเสร็จก็คลุกทราย อะคุดคุดคุด อะขุดฮะ ขุดมันเย็นอะแม่ก็อยากเล่นทรายกับลูกด้วย เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะคะ โอ้ยมุดอะมุดดินอะมุดดิน มุดดินมุดดินเออ อ่ะอ่ะอ่ะเออ <laughs> เอาคุณแม่ก็ ดูลูกสาวตลอด เอา เออเออ ไม่รู้จะทำท่าไหนดีอ่ะ เออเอา <laughs> ทำท่าไหนดี ดูทำดูทำขาพับแล้วขาพับแล้ว โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ดูทำค่ะดูทำค่ะ <laughs> โอ้ โอ้หนูเล่นคนเดียวเหรอลูกโอ้ยสนุกจังเลยเอามุดมุดมุดไถไถไถ จ้าเอ๋ โอ้ยทรายเต็มปากแล้ว เออ เออเอาน้ำใส่ตัว เย็นสบายเหรอคะ อ่า โอ้เย็นค่ะตรงนี้เย็นค่ะขอนอนก่อน <laughs> เออนอนทางนี้ถูกแล้วหันหัวมาทางสูง อ้าวทางนู้นต่ำนะคะหัวต่ำ โอ้ เอาไม่รู้จะท่าไหนดีนะคะเอา เออ เอา โอ้นอน มุมนี้เย็นค่ะแม่แม่มุมนี้เย็นนะคะ เย็นสบาย เมื่อกี้ไปนอนเฝ้าพี่วากินหญ้า โอ้ยดูอ่ะ เอารักรักมากเสาต้นนี้เอาอ้อนอ้อนเสา อ้อนเสา สวัสดีค่ะแม่แม่ <laughs> ดู ดูตัวมีแต่ทรายเลย อืม อ่ะนอนกอดนอนกอด นอนกอดเสาเอ้ยนอนกอดไอ้ไม้ไผ่ เป็นยังไงคะลูกสบายไหม สบายไหมนอนตรงนี้สบายไหมคะ สบายค่ะเมื่อกี้หนูไปนอนดูพี่วากินหญ้า โอ้ย เอาละ <laughs> เอาแล้วค่ะ เออ เอา เอาดูทำดูทำ ขาติด ขาติดไหมน่ะ ขาติดไหมน่ะออกได้ไหม เอาเอาเอาดูดู เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวขาติดออกไม่ได้นะคะคนสวย เออ เอา ความน่ารักของหนูพารุ่ง เอาไถไถไถ ไปละ เดี๋ยวไปหาพี่วาก่อนค่ะ ไปเล่นน้ำฉี่แม่ละ เอ้ยเล่นน้ำฉี่แม่ละเอ้ยเอ้ยลื่นลื่น <laughs> ลื่นน้ำฉี่แม่ละ มา มาทางไหนคะเอา ไปไหนไปเฝ้าพี่วาอีกเหรอ เอ้ยหนูไปเฝ้าพี่วาอีกก่อนนะคะ โน่นไปเฝ้าพี่วาก่อนพี่วากินยาอยู่ คุณแม่ก็บังลูกสาว โน่น ไปดูพี่วากินยาค่ะแม่แม่ พี่วากินน่าอร่อยมากเลย เมื่อกี้นอนดูพี่ชายกินหญ้า ทีนี้ก็ยืนนะ ยืนดูพี่วากินหญ้า ชอบไปคุยกันนะคะ ช่วงกลางวันน่ะ หนูชอบไปคุยกับพี่ชาย แดดร้อนมากเลยวันนี้ คุยกับพี่วาหรือยัง ฮะ หนูคุยกับพี่วาหรือยังลูก พี่วาก็โยกโยกกินหญ้า อากาศร้อนมากมากๆเลย ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนาะ พารุ่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นคะ อ๋อ หนูจะดึงหญ้ากินค่ะ นั่นได้แล้ว ได้หญ้าแล้วนะคะ คือเขาอยาก อยากลองดึงหญ้าแล้วเอามาใส่ปากดู หนูยังไม่มีฟันเคี้ยวเลยค่ะ ระวังติดคอนะคะ คนสวย นั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหมนั่น เห็นไหมนั่น มันจะติดคอแล้วนั่นนะ อยากรู้อยากลอง เอาออกได้ไหมทีนี้ ติดคอแล้วนะ ติดคอแล้วนะ มาให้แม่ดูเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวเอาออกให้เร็ว เอาเอาออกมาได้แล้ว แต่ก็พยายามยัดอยู่นะ มันจะติดคอนะคะ หนูยังไม่มีฟันเคี้ยวนะคะลูก เออ หัดเรียนรู้ดึงหญ้าเข้าปากแล้วนะคะ ตรงนั้นคือที่นอนของหนูตอนกลางวัน เอาแล้วค่ะ เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ล้มตัวนอนตรงนั้นแหละ อ่ะถูถูถู ถูไปถูมาหน้าตาก็ง่วงแล้วนะคะ ง่วงแล้วเดี๋ยวก็หลับ กินนมหรือยัง หนูกินนมหรือยัง ฮะ กินนมหรือยังลูก กินนมหรือยังคะ อ่ะกินนมแล้วจะได้ไปนอน ดูพี่วาโยกโยกโยก พี่วาโยกโยกดูน้อง เดินไปเดินมา หนูขอกินนมก่อนนะคะแม่แม่ กินนมเสร็จแล้วหนูก็จะนอนนะคะใครส่งเสียง ใครส่งเสียงออกเมื่อกี้นะ อ่ากินนมก่อนค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่จ๋า เป็นกำลังใจให้แม่ดาวรุ่งหนูพารุ่งพี่ชายวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอกินนมนอนก่อนค่ะ